จากยุทธศาสตร์การบริหารประเทศของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องการปฏิรูปประเทศให้เป็นประเทศไทย 4.0 สร้างความเข้มแข็งสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงระดับโลก สู่บริบทใหม่ในการพัฒนาภาคเกษตร เชื่อมโยงภาคอุตสาหกรรม สู่ยุคเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยได้มีการปฏิรูปการวิจัยและการพัฒนาให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้น พัฒนาประเทศในทุกมิติ ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ด้วยกลไกประชารัฐ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือ สวก.หน่วยงานในกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีพันธกิจในการสนับสนุนทุนวิจัย พัฒนานักวิจัยมากกว่า 14 ปี จึงนับเป็นองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปการวิจัยและพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศ ผลักดันนวัตกรรมจากผลงานวิจัยตามความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรง ที่ผ่านมา สวก.ได้พัฒนาศักยภาพบุคลากรวิจัยด้านการเกษตรจำนวน 300 ราย และร่วมกับเครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยแห่งชาติ หรือ คอบช.สนับสนุนทุนวิจัยมากกว่า 1,100 โครงการ งบประมาณกว่า 3,900 ล้านบาท ครอบคลุมทั้งด้านพืช ประมง ปศุสัตว์ การบริหารจัดการดินและน้ำ และการบริหารจัดการปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ซึ่งปัจจุบันมีโครงการวิจัยที่แล้วเสร็จและจดทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว 282 โครงการ สามารถนำไปสู่การใช้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมกว่า 95 โครงการ และก่อให้เกิดมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาท โดยมีผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากล อาทิ กลุ่มเวชสำอาง กลุ่มอุปกรณ์การแพทย์ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กลุ่มเครื่องจักรกลเกษตร กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างครบวงจร ทั้งยังมีงานวิจัยด้านการเกษตรที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็ง และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางการตลาดของสินค้าเกษตรเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ทุกๆผลงานวิจัยที่นักวิจัยได้มุ่งมั่นทุ่มเทนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า สวก.จึงกำหนดแนวทางยกระดับงานวิจัยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานให้มากขึ้นด้วยการผนึกกำลังร่วมกับ 10 หน่วยงาน พัฒนาระบบศูนย์กลางข้อมูลการวิจัยการเกษตรของประเทศขึ้น เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลพื้นฐานสำหรับงานวิจัยภาคการเกษตร แก่นักวิจัยและทุกภาคส่วนที่สนใจสามารถนำไปต่อยอดขยายผลทั้งเชิงนโยบาย สาธารณะ และพาณิชย์ จากเป้าหมายของการพัฒนาประเทศไปสู่ประเทศไทย 4.0 สินค้ากลุ่มอาหาร เกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ เป็น1ใน 5 ของกลุ่มเทคโนโลยี และอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สวก.ได้ร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม ในโครงการวิจัยและพัฒนาด้านการเกษตร อาหาร และการแปรรูปเพื่อขับเคลื่อนงานวิจัย ผ่านเครือข่ายฟู้ดวัลเล่ มากกว่า 50 ราย ในเวลา 5 ปี ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนการผลิตสินค้าเกษตร ให้มีศักยภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภค โดยส่งเสริมการพัฒนาผ่านความร่วมมือแบบประชารัฐ นอกจากนี้ สวก.ยังได้ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปด้าน Food Innovation Network ให้กับผู้ประกอบการขนาดเล็กหรือ SME โดยจัดให้มีการอบรมสร้างเครือข่ายความเชื่อมโยง ระหว่างนักวิจัยและผู้ประกอบการ มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ผู้ประกอบการ 40 ราย ภายใน 3 ปี เพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม จากแนวคิดที่ต้องการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวข้ามจากการเกษตรแบบดั้งเดิม และเปลี่ยนวิธีคิดจากทำมากได้น้อยให้เป็นทำน้อยได้มาก สวก.ในฐานะที่เป็นหน่วยงานบริหารจัดการทุนวิจัยด้านการเกษตรของประเทศ พร้อมที่จะเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทย 4.0 โดยมุ่งเน้นการสนับสนุนทุนวิจัยเพื่อสร้างนวัตกรรม ส่งเสริมและผลักดันให้มีการลงทุนทางธุรกิจในการนำนวัตกรรมไปสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรไทย สามารถสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและสังคม ทั้งในระดับเกษตรกร นักวิจัย และผู้ประกอบการ เพื่อการยกระดับภาคเกษตร สู่ประเทศไทย 4.0 อย่างภาคภูมิ และยกระดับภาคการเกษตรของไทยให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลต่อไป